ยังไงแน่ริว อาทิตย์ถูกแฉวีรกรรมทำคอนเทนต์ตกอับเพื่อนเตือนไม่ฟังกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงตลอดทั้งสัปดาห์สำหรับเรื่องราวสะเทือนใจของอดีตพระเอกดาวรุ่งแห่งยุค เก้าสิบ อาทิตย์ริวในวัย สี่สิบสี่ ปีหลังเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจหมดถึงชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันจนกลายเป็นประเด็นช็อกสะเทือนวงการบันเทิงและทางทีมข่าวสดออนไลน์ก็ได้ไปเยือนตลาดขายของมือสองของริวและได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตที่ถูกตัดโอกาสไปหลายอย่างเพราะคนมองว่าบ้าและล่าสุดสดๆร้อนๆมีคนออกมาแฉว่าเรื่องราวที่ริวพูดคือการสร้างคอนเทนต์โดยใน เฟซบุ๊ก ของริวได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาระบุว่าเดี๋ยวกูจะไม่ห้ามแล้วใครอยากจะแชร์อะไรกูจะปล่อยแล้วกูจะช่วยเขาด้วยถ้าเห็นคนอื่นดีกว่าเวลาโดนสิบล้อเหยียบกลางถนนมามึงก็หมาตัวนึงจำไว้อยากหักก็หักไปเลยมึงไม่รอดหรอกโจทย์มึงเยอะเกินหลงละเลงไปตอนบวชล่าสุดก็อยู่วัดไม่ได้จนต้องเข้ากรุงเทพมาถอดผ้าเหลืองหลังจากนั้นยังเอาซองกฐินไปแจกแล้วเอาเงินในซองมาใช้เองเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วอีกไปขโมยทองขโมยพระผู้หญิงที่อยู่หัวหินเอามาขายจนเขาต้องตามมา inbox ถามกูให้กูบอกให้มึงเอาไปคืนหน่อยเขาอุตส่าห์ทำงานเก็บหอมรอมริบเนี่ยเหรอคนดีน่าสงสารกูเตือนไม่ฟังแล้วมาด่ากูกูพูดด้วยดีๆเอาเลยเอาให้สุดเรื่องพวกนี้เยอะๆอยู่ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ระวังคนก็จะเกลียดได้โกหกทั้งเพโดยริวได้ไปคอมเมนต์ตอบใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่ามึงคือเพื่อนที่เหี้ยที่สุดและเพื่อนมึงก็ไม่มีใครคบไม่รู้ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นจะเป็นฝ่ายไหนที่โกหกคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ